ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมนายก้องเกียรติเกตุสมบัติผู้สมัครรับเลือกตั้งสสเขตเลือกตั้งที่ 8 จังหวัดนครศรีธรรมราชแถลงประกาศชัยชนะหลังจากที่ผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเอาชนะคู่แข่งจากพรรคภูมิใจไทยที่ส่งนายไสวเลื่องศรีนินสามีของนางมุกดาวันเลื่องศรีนินที่ถูกใบแดงจนนำมาสู่การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ค่ะ นายก้องเกียรติบอกว่าการได้รับเลือกครั้งนี้พิสูจน์แล้วว่าผลงานที่ผ่านมาทำให้ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน
วันนี้การเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะมันเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคนนครเขต8เนี่ยใครจะก้าวเข้ามาทำการเมืองเนี่ยจะมีแค่กระสุนอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีแรงศรัทธาของประชาชน และก็เป็นที่ยอมรับมีเวลาทุ่มเทกับการเมืองอย่างเต็มที่ครับ
อย่างร้อยเอกธรรมนัสก็บอกเหมือนกันนะคะว่าการได้เก้าอี้สสเพิ่มมาอีก1เก้าอี้ของพรรคในภาคใต้เนี่ยนับเป็นการปักธงได้สำเร็จค่ะโดยจังหวัดนครศรีธรรมราช ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่หวั่นด้วยแม้จะมีกระแสข่าวบอกว่าหลายพรรคการเมืองมีการใช้กระสุนมากกว่ากระแสหรือหากจะมีการร้องเรียนในภายหลังก็ไม่กลัวเหมือนกันเพราะขณะนี้ยังไม่มีและการถูกร้องเรียนก็เป็นเรื่องปกติของการเล่นการเมืองค่ะ
คืออันนี้ก็เป็นเรื่องของวลีที่เขาพูดกันนะครับจะใช้กระสุนหรือไม่กระสุนเนี่ยอยู่ที่คนกระทำความผิดถูกจับหรือเปล่าแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็เห็นว่าเวลาผมจัดเวทีปราศัยนะครับ เราเชิญชวนพี่น้องมาฟังเราปราศัยเนี่ยเวทีแรกนะตีประมาณสัก 7,000 เวทีที่2ก็ 11,000 เวทีที่3เราเห็นชัดเจนว่าพี่น้องหลั่งไหลมาไม่ต่ำกว่า 30,000 ชีวิตมานั่งฟังผม ปราศัยและทีมงานปราศัยนั่นหมายความว่าเรานี่สร้างกระแสที่นี่
ขณะที่นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้งก็ลงพื้นที่สังเกตการการหน่วยเลือกตั้งต่างๆระบุบอกว่าไม่พบการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะแต่ว่าก็ยอมรับเหมือนกันว่ามีรายงานด้านการข่าวว่าในบางพื้นที่อย่างเช่นอำเภอพิปูนซื้อเสียงแบบโปรยคนละ300 บาทที่ตำบลห้วยปริกอำเภอฉวางก็ซื้อเสียงหัวละ500หัวคะแนนก็จะได้100แต่ยังไม่มีหลักฐานและพยานที่ชัดเจนค่ะแต่ทีนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการยื่นคำร้องเรื่องการซื้อเสียงได้ สำหรับผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการพบว่านายก้องเกียรติเกตุสมบัติพรรคกล้าธรรมได้ไป 38,680 คะแนนทิ้งห่างนายไสวเลื่องศรีนินพรรคภูมิใจไทยที่ได้ไป 28,417 คะแนนส่วนนายณัฐกิจอยู่ด้วงพรรคประชาชนได้ไป 6,811 คะแนนขณะที่นายชินวรบุญเกียรติค่ะจากพรรคประชาธิปัตย์ได้ไป 4,190 คะแนนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาใช้สิทธิ์ ขออภัยนะคะคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด มาใช้สิทธิ์ 81,750 คนคิดเป็นร้อยละ 69.45 ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด รองศาสตราจารย์เอกรินทร์ ต่วนสิริคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีระบุว่า
กกตติในเรื่องของการ
ปัจจัยที่ทำให้พรรคกล้าธรรมชนะการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้เกิดจากผู้สมัครมีความใกล้ชิดกับพื้นที่
ซื้อเสียงนะครับ ซึ่งคนที่ลงเนี่ย ก็เป็นสามีใช่ไหมครับของคนที่
ขณะเดียวกันร้อยเอกธรรมนัสก็ลงแข่งขันอย่างจริงจัง
ถูกตัดสิทธิ์นะครับคือครูสวัยเองนะครับ
ส่วนพรรคภูมิใจไทยเลือกผู้สมัครที่ใกล้ชิดกับสสคนเดิมที่โดนใบแดงทำให้ประชาชนรู้สึกไม่แตกต่างพร้อมกันนี้ยังระบุด้วยนะคะว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้การเลือกตั้งปี 2570 พื้นที่ภาคใต้ 60 เขตไม่มีเจ้าของอีกต่อไปค่ะ
ผมคิดว่าตอนนี้พื้นที่ภาคใต้ไม่ได้เป็นไม่มีใครเป็นเจ้าของอีกต่อไปแล้ว มันพร้อมที่จะเปลี่ยนตลอดเวลา นั่นเอง การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปี 70 เนี่ยนะครับ ภายใต้ 60 เขตนะครับ ภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้อาจจะเป็นในภูมิภาคเดียวของทั้งประเทศนะครับ ที่ไม่มีเจ้าของและเป็นพื้นที่ที่เปิดมากที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการเมืองเลือกตั้งในภาคใต้ครับผม
รองศาสตราจารย์เอกรินทร์ยังระบุด้วยนะคะว่าหลังจากนี้พรรคประชาธิปัตย์ที่เคยครองพื้นที่ภาคใต้น่าจะต้องทำงานหนักแต่ในส่วนพรรคกล้าธรรมหลังจากที่ทำผลงานสนามเลือกตั้งซ่อมได้พรรคจะโตขึ้นค่ะและอาจจะมีสสย้ายพรรคมากขึ้นเพราะมองว่า เป็นโอกาส มีโอกาสที่จะได้เป็นรัฐบาลก็จะย้ายมาเข้าพรรคกล้าธรรมกันมากขึ้นในการเลือกตั้งปี 2570 ส่วนเพื่อไทยที่ไม่ส่งผู้สมัครเนี่ยอาจจะมองได้เหมือนกันบอกว่าพรรคกล้าธรรมนี่เป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วในการเลือกตั้งปี 70 เพื่อไทยอาจจะไม่ต้องลงทุนสูงก็ได้ค่ะ